ก่อนอื่นนะครับพูดกันถึงเรื่องของทีมชาติก่อนเมื่อวานนี้เป็นข่าวใหญ่พอสมควรกับการประกาศรายชื่อ
อืม ครับ
75 คนที่อยู่ในข่ายนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้โหเรียกมาตั้งเยอะแยะอะไรยังไงกันนะครับซึ่งวันนี้ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายของสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยคุณพาทิตย์สุภพงศ์ซึ่งเป็นเลขาธิการก็ออกมาพูดถึงเหตุผลว่าที่เรียก 75 คนเนี่ยเพราะว่า มันไม่ใช่เป็นฟีฟ่าเดย์ก็อย่างที่เราคุยกันเมื่อวานนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้อง
อืม ครับ
หว่านเอาไว้ก่อนไม่รู้ว่าใครจะพร้อมมาเล่นบ้างสโมสรไหนจะปล่อยตัวบ้างนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีการตัดชื่อออกแล้วก็เหลือตัวที่จะต้องพร้อมจริงๆอ่ะขณะเดียวกันมาโน่ก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับโยว่ายังไงบ้างเลย
ใช่ครับ มาโน่ก็พูดคล้ายกันพี่ปูมาโน่ก็บอกว่าเนี่ย75เนี่ยเดี๋ยวเขาจะตัดสุดท้ายเนี่ยเหลือ23เท่ากับโห3เท่านะตัดทอน1ใน3เขาบอกว่าเขาติดตามนักเตะเหล่านี้ตลอดแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยประสานกับสมาคมให้แจ้งกับ สโมสรต่างๆซึ่งแน่นอนว่าเขาแจ้งไปแล้วล่ะสำหรับแผนจากต่อจากนี้เนี่ยเขาจะขอติดตามนักเตะแต่ละคนแล้วก็เลือกเอานักเตะที่ดีที่สุดกลับมาก็คือพูดเหมือนคุณพาทิตย์เลยว่าไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยนักเตะที่เรียก75คนเนี่ยจะพร้อมไป AFF กับเขากี่คน เขาบอกประมาณนี้แหละก็คือเดี๋ยวต้องรอดูว่าบางคนล้าหรือเปล่าเดี๋ยวบางคนมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าหลังเกมนัดสุดท้ายก่อนเข้าแคมป์เนี่ยมันถึงจะเช็คได้พี่ปูมาโน่ก็พูดคล้ายกันพูดเหมือนที่เราบอกแหละพี่ปู
ครับเหมือนเป็นการบอกให้เตรียมตัวไว้
ใช่ใช่ใช่คือถามว่าเหมือนการเตรียมตัวไว้เนี่ยผมมองว่าส่วนหนึ่งคืออาการบาดเจ็บที่จะเล่นงานนักเตะว่าพอไปถึงนัดสุดท้ายแล้วพวกเขาจะสมบูรณ์ขนาดไหนอีกส่วนหนึ่งก็คือสโมสรพี่ปูว่าจะโอเคกับนักเตะที่จะติดทีมชาติไปในรายการ
ครับ
AFF Mitsubishi หรือเปล่าซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราได้ติดตามแต่ละทีมเนี่ย10 10 10 10เนี่ยผมเชื่อว่า10แต่ละสโมสรที่เรียกมาเนี่ย10คน9คน8คนสโมสรใหญ่ๆเนี่ยน่าจะไม่ได้คุยกับสโมสรแต่ส่งรายชื่อเข้าไปตามที่มาโน่เรียกแต่บุรีรัมย์นักเตะที่หายไปเนี่ยเป็นนักเตะตัวหลักของทีมชาติไทยเนี่ยน่าจะมีการพูดคุยกันก่อนหน้านี้พอสมควร
ครับคุณพาทิตย์เขาก็บอกนะโยบอกว่าซึ่งตอนนี้สโมสรก็ทยอยที่จะตอบรับกลับมาแล้วว่าจะปล่อยใครบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ใน75คนเนี่ยเผลอๆในสัปดาห์นี้จะรู้แรกก็คือรู้แบบว่าไม่ได้เลือกนะครับก็คือสโมสรเขาเลือกมาให้เลยว่าเขาจะปล่อยใครบ้างนะครับแล้วรู้ที่2เดี๋ยวคงต้องรู้ว่าหลังจากปล่อยมาแล้วเนี่ยจะเลือกใครบ้างนะครับเพราะมันไม่ใช่หมายถึงว่าสโมสรบอกว่าจะปล่อยให้กี่คนให้กี่คนตามรายชื่อนี้สมมติว่ามี10คนเขาให้3คน3คนนี่จะเป็น3คนที่มาโน่จะเอาหรือเปล่าอันนี้ก็อีกทีนะถูกป่ะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยสมาคมปล่อยเขาบอกปล่อยรายชื่อชุดนี้พี่ปูถ้าเขาทำการบ้านอีกนิดนึงนะเหมือนกับที่เขาทำการบ้านกับบุรีรัมย์ส่งรายชื่อไปให้กับสมาคมสมาคมบอกว่าภายใน2สัปดาห์เขาน่าจะรู้แล้วว่าสโมสรไหนสโมสรไหนปล่อยนักเตะคนไหนบ้างพี่ปูซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าทำการบ้านอีกนิดนึงมาโน่โพกิ้งส่งไปแล้วบอกว่าเอ๊ะพอจะปล่อยคนไหนได้บ้างแล้วก็ค่อยประกาศรายชื่อผมว่าจาก75น่าจะเหลือสัก
ครับ
50 55 ให้มันเป็นมาตรฐานพอดิบพอดีซึ่งการตัดอย่างที่เราบอกเลย75ตัดเหลือ23เนี่ยมันเศษ1/3มันค่อนข้างจะเยอะ
ครับอ่ะก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าความเคลื่อนไหวในสัปดาห์นี้ที่มีการตอบรับกลับมาเนี่ยจะมีใครได้กลับเข้ามาบ้าง75นี้จะตัดตัวอัตโนมัติก็คือสโมสรเขาช่วยตัดให้นั่นแหละนะฮะกี่คนแล้วก็จะเหลือที่ให้เลือกได้จริงๆกี่คนนะครับอ่ะขณะเดียวกันวันนี้นะครับนอกจากชุดใหญ่แล้วเนี่ยU23
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ก็มีความเคลื่อนไหวนะครับหลายคนถามว่า U23 ไม่มีความเคลื่อนไหวเลยเหรอ U23 ก็จะเป็นชุดที่เตรียมเล่นซีเกมนะครับและ U23 ชิงแชมป์เอเชียด้วยใช่ไหมนะครับซึ่ง
อืมอืม
ก็ชัดเจนละว่าคุณยุทธนาหยิมการุณนะครับจะเป็นผู้รับผิดชอบซึ่งยังไม่ได้พูดเต็มปากว่าจะเป็นผู้จัดการทีมนะแต่จะเป็นผู้รับผิดชอบในชุด U23 คราวนี้แล้วก็วางแผนเรื่องของโปรแกรมไทยลีกว่าจะไม่ชนไม่ซ้อนกันเรียบร้อยละคงจะไม่มีปัญหาเรื่องของการที่
อืม ครับ อืม
บอลไทยลีกยังไม่จบแล้ว
ครับ
ซีเกมก็เริ่มเตะไปแล้วเหมือนครั้งที่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับคือตอนนี้เนี่ยผมว่าเขาวางโปรแกรมไว้พอสมควรเพราะว่าสมาคมน่าจะได้รับบทเรียนกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของแฟนบอลเยอะพอสมควรแล้วคุณยุทธนาหยิมการุณลงมาจัดโปรแกรมไทยลีกว่าปีหน้าเลข2จะเปิดเมื่อไหร่ก่อนปีหน้าจะเปิดเมื่อไหร่จะเปิดเดือนเมษานะอะไรเงี้ยขณะที่ไทยลีก2จะขยับมาเปิด9เมษาอะไรเงี้ยผมมองว่าเขาได้ทำการบ้านมาพอสมควรแล้วแล้วก็ได้เตรียมทีมมาเยอะมากผมว่าพี่หยิมคงเป็นผู้จัดการทีมพี่ปูแต่ว่าจะเป็นผู้จัดการทีมในทิศทางไหน
ครับ
แล้วเปิดตัวได้ดีขนาดไหนอันนี้สำคัญแล้วก็เปิดตัวทีมงานของพี่หยิมเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นผู้จัดการทีมเป็นคนดูแลแล้วเนี่ยโค้ชจะเป็นใครจะเป็นอย่างที่เราบอกหรือเปล่า
ครับก็โปรแกรมของ U23 เนี่ยนะครับปีหน้าเนี่ยนะครับมันจะจบประมาณเดือนเมษายนนะแล้วก็
ครับ
จะมีเวลาเหลือประมาณสัก7วันก่อนการแข่งขันกีฬาซีเกมซึ่งก็มั่นใจว่าไม่น่าจะมีส่งผลกระทบอะไรนะครับแล้วก็จะทำให้การเตรียมทีมเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นไปได้นะครับในความพร้อมมากที่สุดสำหรับชุดซีเกมนะฮะก็เริ่มเคลื่อนไหวละนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องโค้ชเดี๋ยวรอให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรอิสระศรีทโรเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนนะครับวันนี้ก็ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะ
อืม ครับ ใช่ครับก็เมื่อวานแต่ว่าอย่างที่เรามีข่าวกันก็เขาเปิดตัวมาพอสมควรมีอิสระมีโค้ชผู้รักษาประตูมีโค้ชบุ๊กบำรุงบุญพรมอะไรอย่างเงี้ยพี่ปูต้องรอดูว่ามันจะเบ็ดเสร็จตรงไหนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างเราพูดไปเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเขาบอกว่าพี่แบนติดสัญญาอยู่นู่นนี่นั่นรอเปิดตัวชูเสื้อดีกว่าอันนี้ชัวร์กว่าเยอะ
ครับ
ถกเถียงกันไปทะเลาะกันเปล่า
ครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล108นะครับ